สบายดีมื่อน,นี้มาอยู่กับสองคนเทียเ่ยวเมียเนาะมื่อนี้ชิบมาชาทิดต,ตากอิเนเทอร์เน็ตสัญญาณเกล้าเนาะก็อื่นเมื่อเทาเข้าไปเบิง y o ยูทูบแล้วมันจะได้มันชีใสได้บอเข้าไปเบิงงเนาะบอได้เนาะสินทอเ์เขาเข้าไปกันตั้งค่าเนาะ เขาไปอันนี้สำหรับโทรศัพท์อินโดยเนาะจะมาสารทิตตันสัญญาลักเก่าเนาะเข้ามาคือสิบซองเนาะลักเก่าเป็นสิบซองเข้าไปเลยมันจะอยู่จุดนี้สื่อจุดเสื่อมต่อสัญญา กดเข้าไปเนาะแล้วจะมีตัวรีบัวอยู่ซึกเจมบอกขคอมมอนนะี่เนาะตบเข้าไปแล้วมันจะมีเขาให้บอข้อมมูลใชนะ่เนาะเป็นปรากฏกดใส,ส่ซอือยูพี่เนาะเราเพียนใซ่ว่า LCCCG แล้วก็ cốt bật sự tới nó ăn tô epic epic em nên tỏ cứ cao đó eo thì cơ cao nó quất bài lời ta đầy là nó mà đi cần đăng khá xâm lâu mà hầu chịu bị cốt dù bởi qua mươi xúc chê các bản thức nữa กดเข้าไปเดี๋ยวนี้มันจะมีมันจะเห็นเดี๋ยวนี้แบบนี้แล้วเนาะเห็นแบบนี้เลยาชัชมาเปิดเบิงอยูซิมซ่องมันจะบ่มีอินเทอร์เน็ตขึ้นเนาะซ่องเมื่อกี้เข้า Youtube มาได้เนาะเดี๋ยวนี้มันจะได้บอกออกเบิง์แล้ว เขาตั้งคาสัญญาเดียดร้อยแล้วมันเขาจะมาเบิองว่ามันสีไต้บอตะกี้เขาเข้ายูทูปมันเรียนยําบ่ได้เนาะก็คืออันบ่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนาะเดี๋ยวนี้เขามาเบิองกันว่ามันสีไต้บอว้าวได้แล้วเนาะสำเร็จแล้วเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Uh, good